สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดตู้นะคะ พาเพื่อนๆเดินชมสวนกันยามเย็นนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก บางทีก็มีผลกระทบกับบอนสีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ข้อสังเกตคือเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าน้ำที่อยู่ในตู้บอนสีเนี่ยเขาระเหยเร็วเนาะอาจจะแห้งได้บ้างอะไรบ้าง เพื่อนๆอย่าลืมดูปริมาณน้ำนะคะ วิธีก็คือเนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากรู้เนาะเนี่ยค่ะ เอามือเราเนี่ยค่ะจับลงไปในน้ำเย็นหรือร้อน ถ้าน้ำร้อนเนี่ยคือว่าปริมาณน้ำอาจจะน้อยเกินไปแล้วก็แหน สิ่งนี้ค่ะ สิ่งเล็กๆเนี่ยช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ เพราะเขาจะช่วยพรางแสงอีกชั้นหนึ่งพอเขาพรางแสงได้เนี่ยน้ำมันก็จะเย็นลง มันก็จะทำให้รากของต้นบอนของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตได้ดีโดยที่ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ อย่าลืมว่ารากบอนเนี่ยส่วนใหญ่จะลึกถึงก้นกระถางนะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะไม่ได้แง้มตู้ไว้ การแง้มตู้ช่วงกลางวันนี่ก็ช่วยได้เยอะเลยเหมือนกันนะคะ แง้มตู้ด้านข้างไว้เล็กน้อย ระบายอากาศจะทำให้บอนของเราโตได้สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ทิ้งใบล่างมากจนเกินไปนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเดินดูบอน ในตู้นะคะ ว่าแบบพออากาศเริ่มอุ่นขึ้น บอนก็เริ่มกัดสีสวยขึ้น แล้วก็เริ่มโตเร็วขึ้น เพื่อนๆลองมาชมกันดูนะคะว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอนเก่าอาจจะมีบอนแลบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็จะพาเดินชมได้น่าจะประมาณ 1-2 ตู้แค่นั้นเอง เพราะว่า มืดเร็วมากแล้วก็ช่วงกลางวันไม่สามารถเปิดตู้ได้เลยอากาศร้อนสุดๆช่วงนี้นี่ถ้าจะถ่ายคลิปได้ต้องแง้มตู้ไว้อย่างน้อย 2 วันเลยค่ะ เพื่อให้บอนเขา ค่อนข้างจะให้เขาปรับตัวเนาะอย่างต้นข้างหน้านี้นะคะเพื่อนๆเป็นบอนใบกลมนะคะ ชื่อมณีโกเมน เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมา พูดคุยได้มณีโกเมนมีแบ่ง1ต้นราคาต้นละ200 บาทนะคะมณีโกเมนเนี่ยเป็นบอนสายพันธุ์ประกวดนะคะ เป็นลูกผสมของงามวงวานกับเจ้าสัวเนาะ แล้วก็ ต้นข้างหน้านี่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนางแก้วกิริยาเนาะแล้วก็ข้างในนั้นเป็นตะเคียนทองผ่าแผง แล้วก็ข้างหน้าที่เป็นบอนกาบสวยๆอันนั้นคือสุวรรณนาคานะคะ เคยแบ่งขายแล้วเนาะก็จะมีต้นนั้นนะคะ จะเป็นมนกิติยา และตรงนี้จะเป็น เรือนหลวงกำลังแตกกอสวยๆเลยนี่เริ่มกัดสีแล้วค่ะเพื่อนๆไม้ดำจุดชมพูตัวนี้คือสีเทพารักษ์นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ชมพูทวีปเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนๆชมพูทวีปเป็นไม้ที่เหมือนแบบ เขาค่อนข้างจะอ่อนแอและเป็นโรคง่าย ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้เด็ดทิ้งเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขากระจายในตู้เรานะคะ ยิ่งอากาศอบๆชื้นๆนี่ชมพูทวีปเป็นก่อนเพื่อนเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเด็ดทิ้งออกไปเลย ไม่ให้มาเก็บเกะกะไว้แล้วก็เจ้าตัวนี้อีกนะคะ เนี่ยตัวอันตรายเลย ถ้ามีบอนเล็กๆนี่เขากินเลยนะคะ ตัวนี้เป็นคุ้มทรัพย์ค่ะเพื่อนๆ คุ้มทรัพย์แม่นี้นี่คือติดด่างด้วยนะคะ แต่บางทีเขาอาจจะด่างตอนโตอันนี้มาตรงขอบแล้ว ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะสุวรรณาคีนะคะ สวยไหมเอ่ยเพื่อนๆเวลาเขากัดสีเต็มที่จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ด้านข้างในนี่ก็คือสีปาดนะคะเพื่อนๆสีปาดสวยไหมเอ่ย แล้วก็ตัวนี้เทพเทวฤทธิ์ มีเทพเทวฤทธิ์มีต้นข้างหน้านี่คือกันหาชาลีนะคะ อันนี้เป็นหน้าน้ำตาลกระดูกดำนะคะเพื่อนๆกันหาชาลี ส่วนต้นนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่ไม่ใช่นางกิรินีนะคะ ต้นนี้คือนิลเสนเวลากัดสีเต็มที่เขาจะเป็นสีอมแดงนะคะ อย่างนี้นะคะ กระดูกเขียวเนาะนิลเสนแล้วก็จะมีต้นนี้อีกเพื่อนๆ อันนี้แนะนำเลย อันนี้คือเทพประสิทธิ์สายพันธุ์ของที่บ้านเขาจะป้ายอย่างเงี้ยค่ะ ผ่าได้ป้ายเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้ว ค่อนข้างจะนิ่งแล้ว เดี๋ยวขอดูอีกสักมีดนึง ถ้ามีดนี้ยังนิ่งก็ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้เป็นนางฟ้ากอใหญ่ ๆ นะคะ นางฟ้ากอใหญ่ ๆ นี่ต้นนี้มนกิติยานะคะ นี่นะคะ มนกิติยา แล้วก็จะมี จังหวัดลำ พัทลุง มีจังหวัดพัทลุง มีหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้เลือกชมเลยนะคะ ตัวนี้เจ้าลิงน้อยหนุมานประสานกายนะคะ ถ้าเขาแดดจัดป้ายก็มีโอกาสหายไปได้นะคะเพื่อนๆ เจ้าลิงน้อยของเรา หนุมานประสานกายตอนนี้กำลังผ่าเลย เพื่อนๆอดใจไว้หน่อยนะคะ จะได้ติดตามมาอุดหนุนกันเนาะส่วนเล็กๆของเรา โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งก็เป็นบอนที่เก็บไว้หลายต้นเหมือนกัน มาต่อกันที่ตู้นี้นะคะ ตูนต้นนี้ไม่แน่ใจนะ แต่จำได้ว่าเป็นบอนของแก่นนครจำไม่ได้ว่าเป็น สองฝั่งเป็นมนเสียงแคหรือสองฝั่งชีอะไรประมาณนี้ค่ะจำไม่ได้เดี๋ยวต้องขอไปเปิดตำราดูก่อน ส่วนไม้เหลืองข้างหน้านี้ก็จะเป็นเหลืองกาตนา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสุรีฉานนะคะ ข้างหน้านี้ก็เริ่มคืนฟอร์มมาแล้วเนาะสำหรับ พรหมพิมานของเราพออากาศอุ่นขึ้นน้องก็คืนฟอร์มแล้ว อันนี้นะคะ ที่เมื่อกี้พาไปดูต้นเล็กนะคะ โตขึ้นแบบนี้เลยนะคะสำหรับมณีโกเมนสวยจริง ๆ ไม้เขาโครงสร้างแข็งแรงนะคะ ของรังบอนแก่นนครนี้นะคะ แข็งแรงแล้วก็ตัวนี้ดารา รายยังไม่ได้ทำจำนวนเลยเพื่อนๆ ก็จะมี ตัวนี้เพชรลาหู เพชรลาหูเขาก็จะมีหูใต้ใบนะคะ เป็นไม้กัดสี พวกนี้เวลากัดสีแล้วสีเขาค่อนข้างจะสวย ตัวนี้เป็นหลวงตาเมืองนะคะ เป็นหน้านี้นะหลวงตาเมือง รอผ่าดูซิว่าเขาจะได้หน้าแดงๆสวยๆไหมแต่รุ่นลูกที่แล้วอะลูกรุ่นที่แล้วสวยอยู่ แล้วก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นพรรัตนะ เดี๋ยวขอดูชื่อก่อน เพชรพระนครแหมจำชื่อผิดบอนด่างๆ เพชรพระนคร ช่วงอากาศเปลี่ยนๆนี่ไม้ด่างๆนี่ก็มีหลุดป้ายหลุดด่างกันเยอะเลยนะคะ มีหลุดกันเยอะหลุดกันง่ายมาก อันนี้ก็เป็นพญาราหูเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ้ ด่างเกยชัยแต่หน้าเขาด่างแล้วก็ให้ลูกมาไม้หน่อก็ด่างดีด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้านี้นะคะเพื่อนๆด้านหน้านี้นะคะอันนี้คือพระอิศวรปราบจักรวาลมีต้นที่แบบยังไม่ป้ายนะถ้าเพื่อนๆสนใจมีแบ่งอยู่นะคะในราคาต้นละ79 บาทมีแบ่งอยู่2ต้นนะคะเพื่อนๆตู้นี้อากาศร้อนบางทีพอเปิดมาใหม่ๆแล้วบอนมันเหมือนแบบสลบสลายยังไงไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่จะแบ่งกันดีกว่าวันนี้มีไม้มาแบ่งเพื่อนๆด้วยแต่มีมาไม่เยอะนะคะสำหรับคลิปนี้ มาต่อกันอีกหน่อยนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะสายพระเนตรนะคะเป็นไม้สีแดงเนาะกัดกระดูกสีขาวแล้วก็เส้นสีเขียวนะคะเพื่อนๆไม้ตัวนี้เล็กๆอ่ะไม่สวยเลยเป็นสีเขียวเลยแต่เวลาโตขึ้นมากัดสีได้เยอะขนาดนี้แล้วกัดลึกด้วยนะคะกัดลึกด้วยทรงใบสวยแล้วก็ก้านนะคะก้านคือค่อนข้างที่จะแบบ เนี่ยค่ะแข็งแรงมากนี่คือเพิ่งออกตู้เมื่อกี้เองนะคะไม่ได้มีการเอาออกมาทิ้งไว้เลยเขายังได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากแล้วก็สีจริงค่อนข้างจะสดมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะสายพระเนตรวันนี้เอาออกมาเพื่อจะผ่าทำจำนวนนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆอยากจะเห็นชัดๆเนาะแต่ละใบตัวนี้ชื่อภูพิงชื่อเจ้าสาวนะคะเป็นไม้ที่ปกติเจ้าสาวจะเป็นไม้พื้นชมพูแล้วก็มีป้ายชมพูเข้มถึงแดงทับนะคะแต่ตัวนี้เขาแผงเขาเป็นไม้ที่มีพื้นเขียวและป้ายชมพูทับอีกทีนึงนะคะหรือบางคนเขาก็เรียกเจ้าสาวป้ายเขียวแต่ที่บ้านก็คือ เรียกเจ้าสาวผ่าแผงนั่นเองก็คือเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆท่านใดมีไว้ในครอบครองนี่ถือว่าดีมากเพราะว่าแบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็คือน้องเขามีดอก อันนี้ก็จะรอลุ้นผสมกันต่อไปนะคะว่าจะได้ไม้แบบหน้าตาประมาณไหนเนาะแล้วก็จะเอามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนต้นนี้นะคะเพื่อนๆตรีเมฆต้นนี้คือตรีเมฆเนาะตรีเมฆเขาก็จะเป็นไม้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะค่อนข้างจะหายากนิดนึงเขาจะเป็นไม้พื้นชมพูป้ายเขียวนะคะคือแบบ เป็นไม้เก่าอะอารมณ์ประมาณน้ำตาลชมพูแล้วก็มีพื้นสีเขียวๆสีชมพูป้ายเขียวทับอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรีเมฆเนี่ยเป็นไม้ที่มีทั้งหน้าเขียวและหน้าชมพูซึ่งส่วนใหญ่อะที่เราผ่าไปนะคะที่เราผ่าตรีเมฆไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราผ่าเขาในหน้าหนาวเนี่ยเวลาเขางอกขึ้นมาเขาจะไม่สวยเลยเขาจะติดเขียวแต่ถ้าเป็นแยกหน่อนี่หน้าชมพูเลยนะคะ อันนี้คือตรีเมฆนะคะเพื่อนๆ ตรีเมฆส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมีบอนนะคะที่จะมาแบ่งเพื่อนๆเล็กน้อยนะคะน่าจะมีประมาณสัก20กระถางนะคะเนื่องจากว่ามันเปิดตู้ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆก็เลยจะมาขอแบ่งแค่นี้ก่อนมาแบ่งในราคาเบาๆเลยนะคะเพื่อนๆ มาแบ่งราคาเบาๆนะคะ คลิปนี้ราคา 59 บาททุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะคะสำหรับลูกค้าที่สะดวกแบบโอนก็ 30 บาทเหมาจ่าย แต่ถ้าลูกค้าแบบเป็นปลายทางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อเนาะก็บ้านบอนสีบ้านสวนสุวิมลโทรมาที่ 096-425-3136 สามารถสอบถามสายพันธุ์กันได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เปิดตู้ทิ้งไว้ก็เลยไม่ได้พาไปดูตู้ใหญ่ในคัดจากตู้ข้างๆมาเผื่อมีท่านใดสนใจเราก็จะได้แบ่งตัวนี้ไปแพ็ค ไปจำหน่ายเพื่อนๆดูก่อนเนาะอย่างเช่นเนี่ยต้นข้างหน้านี้นะคะเพื่อนๆเป็นไม้ใบไผ่เขียวนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของเพชรเจ็ดสี คลิปที่แล้วเคยมาแบ่งลงขายไปแล้วบ้างเนาะราคา 59 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ลูกไม้ตัวนี้เป็นลูกไม้ติดด่างนะคะเพื่อนๆสังเกตเห็นดูว่าเขาจะมีด่างตรงหูใบแล้วอะไรแล้วเนาะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าฝักนี้เก็บทำพันธุ์ไว้เยอะมากนะคะ ราคา 59 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟอร์มดี ฟอร์มสวย แล้วก็ ค่อนข้างจะแข็งแรงดีเลยแหละค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อน59 บาท ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นลูกของเขาสมิงค่ะ เป็นลูกไม้กัดสีคล้ายๆแนวเดียวกับพวกไก่ตระกูลไก่นะคะ ตัวนี้เป็นลูกของเขาสมิงกับไก่แก้วสวรรค์ เนี่ยค่ะ แล้วก็ มีลูกไม้แนวนี้อยู่ 2-3 ต้นนะคะ ราคา 59 บาทเหมือนกัน ตัวนี้ก็กัดสีแล้วนะคะเพื่อนเนี่ยสวยนะคะ ตัวนี้กัดลึกมากกัดจุดลึกนะคะ 59 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะมีลูกไม้ขาว ใครชอบแบบแนวแบบแข็งแรง ฟอร์มแบบขาวๆสะอาดตา แล้วก็ปลูกนอกบ้านได้ ก้านแข็งๆก็แนะนำต้นนี้นะคะเนี่ย ราคา 59 บาทนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีหน่อมาแล้วด้วยนี่นะคะ 59 บาท มาดูที่ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้นะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเน้นที่ขอบเขา ขอบใบแดงพื้น เหลืองแล้วก็มีกระดูกแดงจุดแดงลึกเลยนะคะ ต้นนี้ฟอร์มดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนดูฟอร์มกันก่อนเนาะ59 บาทสำหรับต้นนี้เนาะต่อมาก็จะเป็นไม้ชื่อบ้างนะคะ คลิปก่อนๆอาจจะเคยลงขายราคา 79 ถึง 100 แต่คลิปนี้คือจัดโปรโมชั่นไปเลยเนาะราคาอยู่ที่ 59 บาทจะมี 1 ต้นนะคะ แล้วก็ 2 ต้นนะคะสำหรับราตรีประดับดาวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นไม้หน่อเนาะ ไก่ปารีส ไก่ปารีสนะคะ มีหน่อแล้วด้วยนะคะ ต้นละ 79 บาทนะคะเพื่อนๆราคาเบาๆนะไอต้นที่เอามาแบ่งนี่เป็นไม้หน่อแต่ว่าชำดีแล้วเนาะต้นนี้ก็จะมีหลอดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะใบเขาราคา 59 บาท วันนี้มีมาแบ่ง 2 ต้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีขุมทองราคา 79 บาทนะคะ มีขุมทอง 1 ต้นที่ราคา 79 บาทเนาะแล้วก็จะมีต้นนี้เป็นองค์ชายปิยศักดิ์นะคะ องค์ชายปิยศักดิ์เป็นไม้น่าจะเป็นไม้อาจารย์ วิรัตนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเขาเป็นไม้ เนี่ยค่ะ เป็นไม้กาบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างจะมีจุดเด่นเรื่องลวดลายบนใบเขาเนี่ยค่ะ ลวดลายบนใบเขาจะคล้ายๆกับเจ้าหญิงเนาะเพียงแต่ว่าเส้นเขาจะจืดกว่าเอามาเทียบกันเลยนะ ราคา 79 เจ้าหญิงก็เหมือนกัน ราคา 79 บาทนะคะเพื่อนๆนี่ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างเนาะถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็จะสามารถมองดูได้ว่าเจ้าหญิงบางทีเขาจะมีหูอยู่ใต้ใบด้วยเนาะ แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ ราคา 59 บาท ต้นนี้คือหงฝรั่งค่ะเพื่อนๆ หงฝรั่งนะคะ กัดจุดลึกแล้วสวยแล้วนะคะนี่ กัดจุดลึกแล้วนะคะ หงฝรั่งต่างจากหงเหินนะคะ คือ หงฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นก้านออกเขียวๆนวลๆอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นหงเหินก้านเขาจะดำเนาะจะดำแต่ว่ารูปทรงใบเนี่ยไอตัวหงฝรั่งเนี่ยนะคะ ใบเขาจะเรียวกว่า เรียวยาวคล้ายหงสุวรรณแต่ว่าเม็ดที่เขากัดกับเส้นกระดูกนะคะ จะแตกต่างกันนะ ราคา 59 บาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ สีกาญจนาภิเษก สีกาญจนาภิเษกเป็นหน้าหวานนะคะ 59 บาท มีลูกไม้ไก่นะคะ ตัวนี้ลูกไม้ไก่นะคะ ราคา 59 บาทนะคะ มีลูกไม้ไก่สำหรับต้นนี้นะคะจะเป็น เขาชื่อ สมปัดสมใจปองนะคะ เวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มกว่านี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 79 บาทนะคะสำหรับสมใจปองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะคือโกเมนนะคะ เป็นโกเมนเนาะ59 บาทนี่ก็ฟอร์มดีนะคะเพื่อนฟอร์มสวยดีนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นไม้ดำมานำเสนอนะคะ เป็นไม้ติดป้ายหน่อยๆนะคะสำหรับมณีนินเนาะราคา 79 บาทนะคะ มีพญานาคราชมาแบ่งด้วยนะคะ พญานาคราชนะคะ ราคาอยู่ที่ 79 บาท แล้วก็ไม้กาบขาวพรพนานะคะ 79 บาทเนาะมี มนต์สวรรค์นะคะเพื่อนๆราคา 59 บาทนะคะ แล้วก็มีมงคลทรัพย์ด้วยนะคะ มงคลทรัพย์นี่ก็เป็นไม้แบบนี้หน้าหวานๆแบบนี้นะคะ 59 บาท ส่วนต้นนี้นะคะเพื่อนๆเป็นไม้เก่านะคะ ตอนแรกได้มาในชื่อฤาษีมงคลแต่ว่าไม่ใช่เนาะไม่ใช่ฤาษีมงคลนะคะต้นนี้เพื่อนๆเขาจะอยู่ในตับรามเกียรติ์เห็นเพื่อนๆบางท่านตั้งชื่อแล้วแต่จำไม่ได้ว่าชื่อยักษ์อะไรนะเพื่อนๆขอขายในนามไม้เก่าราคา 79 บาทนะคะ มีแบบหนึ่งต้นเนาะ ไม้วันนี้นะคะ เปิดตู้ได้ประมาณนี้เอง เพื่อนๆท่านไหนสนใจตัวไหนก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ที่เบอร์โทรนะคะ 096-4253136 นะคะ หรือว่าอยากสอบถามสายพันธุ์อื่นเพิ่มเติมก็โทรมาทักมาถามกันได้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ